มาแล้วครับกับหูฟัง True Wireless ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ vivo ครับ นี่คือ vivo TWS 2 ANC ครับ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 2,999 บาทไทย แล้วตัวรุ่นน้องเนี่ยก็มีวางจำหน่ายด้วยนะครับ พร้อมกันเลยคือ vivo TWS 2e ครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 2,499 บาทไทย ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆว่าคุณควรจะซื้อตัวไหน ผมว่าคุณซื้อตัว TWS 2 ANC ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวรุ่นน้องต่างกันแค่ 500 บาท แต่ว่าไม่มีระบบการตัดเสียงรบกวนที่ชาญฉลาดแบบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามารู้จักกับตัวนี้แบบละเอียดเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ครับ ตัวนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ สีที่อยู่ในมือผมนี่คือสี Moonlight White นะครับ หรือว่าสีขาวนั่นเอง ซึ่งก็เป็นสีขาวที่ play safe มากๆนะครับ มีความ glossy มีความเงาแวบๆนิดหน่อยนะครับ ก็ดูแล้ว mass มากๆ ผมเห็นหลายๆ product ก็เป็นดีไซน์ทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งผมว่าสีนั้นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ vivo มากๆนะครับ นั่นคือสี Starry Blue นะครับ ผมดูในรูปแล้วเป็นสีดำไล่ gradient ออกไปน้ำเงิน สวยมากอยากได้นะครับทำไม vivo ไม่ส่งสีนั้นให้ผม เอาเป็นว่าจะสีไหนก็ช่างนะครับ ถ้าคุณชอบไม่มีผิดไม่มีถูกจัดได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของ material นะครับหรือว่าวัสดุทั้ง 2 สีเนี่ยใช้เป็นพลาสติกเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับตัว charging case ตัวหูฟังเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับก็ส่งผลให้เรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันเบามากๆครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 42 กรัมเท่านั้นก็ถือว่าเบามากๆ แล้วบวกกับเรื่องของดีไซน์ dimension ที่ขนาดเล็กจัดๆ แบบนี้ทำให้พกพาได้สะดวกจริงๆนะครับ คุณสามารถใส่ในกระเป๋ากางเกงก็ได้ใส่ในกระเป๋านั่นนู่นนี่นะครับไม่เกะกะแน่นอนแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับด้วยความที่ material มันเป็นพลาสติก ผมเองใช้งานมาประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยก็เริ่มจะเห็นรอยบ้างแล้วนะครับมันเป็นรอยง่ายนิดนึง อันนี้ก็ต้องหาเคสมาใส่ก็ดีนะครับเรื่องของงานประกอบผมว่าก็กลางๆนะครับไม่ได้เนี้ยบอะไรขนาดนั้นนะส่วนพอร์ตการใช้งานครับด้านล่างก็มีพอร์ตชาร์จ USB Type C เรียบร้อยนะครับแต่แอบเสียดายนิดนึง น่าจะมีการชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้วยนะครับแม่ตัวนี้ไม่รองรับนะครับแล้วด้านหน้าของตัว Charging Case นะครับก็จะมีโลโก้ vivo และด้านล่างของโลโก้ vivo เนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับหรือว่าจะรีเซ็ตการเชื่อมต่อนะครับจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นอะไรแบบนี้ คุณสามารถมากดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าบางกรณีคุณอยากจะรีเซ็ตหูฟังเนื่องจากปัญหาหูฟังติดข้างเดียวนั่นนู่นนี่ก็สามารถมารีเซ็ตตรงนี้ได้เลย ผมมองว่าสะดวกมากๆนะครับและด้านบนของโลโก้ vivo ก็จะมีไฟ LED แจ้งเตือนสถานะต่างๆนะครับมี 3 สีเขียวแดงขาวนะครับถ้าไฟสีแดงขึ้นก็หมายความว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด หรือว่าเป็นสีเขียวก็บอกว่าแบตเตอรี่ยังเยอะอยู่ สีขาวก็เชื่อมต่อใหม่อะไรแบบนี้ดูง่ายๆนะครับหรือว่าอ่านในคู่มือก็ได้นะเขาไม่บอกไว้ละเอียดเลย แล้วถัดมานะครับมาดูด้านในหน่อยดีกว่า วิธีการเปิดก็เปิดแบบนี้เลยนะครับฝาเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งแน่นอนตัวหูฟังที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่มีทางหลุดออกมาแน่นอน แต่ว่าเรื่องของการบรรจุหูฟังเนี่ย ผมว่ามันยังไม่แน่นหนาอะไรขนาดนั้นนะมันยังมีก๊อกแก๊กอยู่บ้างนะครับวิธีการเปิดปิดอย่างที่บอกครับง่ายแล้วก็สามารถใช้งานแบบมือเดียวได้แบบสบายๆนะครับวิธีการหยิบจับหูฟังผมว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้จับเยอะมากๆเนี่ยหยิบได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันมีให้จับค่อนข้างเยอะอันเนี้ยชื่นชมนะครับบางแบรนด์นะมีพื้นที่ให้จับน้อยมากแล้วจับมือก็ลื่นมือมันจับไม่ได้ตัวเนี้ยจับได้ค่อนข้างง่ายจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้หล่นง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ย ไม่ได้หล่นง่ายอะไรขนาดนั้นด้วย ผมว่าใช้ได้เลยนี่ผมเขย่าแรงมากนะครับ ไม่หล่นง่ายเลยแต่ว่ามันดังก็ก๊อกแก๊กแก๊กเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับส่วนตัวหูฟังนะครับตัวนี้น้ำหนักเบามากๆด้วยวัสดุที่เป็นพลาสติกนั่นเองนะครับน้ำหนักแต่ละข้างเนี่ยอยู่ที่ 4.7 กรัมเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากๆแล้วดีไซน์ก็เป็นลักษณะโค้งมนแบบนี้นะครับก็น่าจะรับกับรูปหูได้เป็นอย่างดีผมลองใส่แล้วเนี่ยมีความแน่นใช้ได้เลยนะครับสามารถใส่วิ่งได้แบบสบายๆไม่ต้องกลัวหลุดนะครับมันออกแบบมาให้รับกับรูปหูได้เป็นอย่างดีแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันใส่แล้วไม่อึดอัดเลยนะครับถ้าเทียบกับหูฟังที่เป็น In-ear ใน range ราคาเดียวกันผมว่าตัวนี้ใส่สบายมากๆเลยและจุกหูฟังก็มีให้เปลี่ยนด้วยนะครับในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีจุกหูฟังอีก2ไซส์นะครับก็สามารถมาเปลี่ยนกันได้แล้วตัวหูฟังเนี่ยก็ยังรองรับมาตรฐานการทนน้ำที่ระดับ IP54 ซึ่งแน่นอนมีเลข 5 กับเลข 4 เลข 5 ก็เป็นมาตรฐานการกันฝุ่นใส่ในกระโปรงกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องกลัวฝุ่นเลยนะครับแล้วก็เลข 4 ต่อท้ายก็คือมาตรฐานการทนน้ำนะครับซึ่งการทนน้ำตัวนี้ก็ไม่ได้ทนแบบเวอร์วังนะครับก็สามารถทนเหงื่อได้นะครับแต่ถ้าจะไปใส่อาบน้ำใส่ว่ายน้ำไม่ถึงขนาดนั้นใส่ออกกำลังกายตัวเนี้ยทนได้สบายๆนะครับผ่านเลยและถ้าพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับหูฟังตัวกระจ้อยเดียวเนี่ยมีแบตเตอรี่ให้ข้างละ 45 มิลลิแอมป์อนะครับรวมกัน 2 ข้าง 90 มิลลิแอมป์อส่วนตัว Charging Case นะครับน้ำหนักเบาขนาดนี้ให้แบตเตอรี่มาเยอะเหมือนกันนะครับ 505 มิลลิแอมป์อดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตัวหูฟังจะสามารถชาร์จได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงอายุการใช้งานแบตเตอรี่จริงๆครับตัวหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานในการฟังเพลงนะครับสูงสุดอยู่ที่ 7.3 ชั่วโมงนะครับสำหรับการปิดโหมด ANC นะครับหรือว่าโหมด Noise Cancellation นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมด ANC คุณจะสามารถใช้งานอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆแต่ถ้าเกิดว่ารวมระยะเวลาการใช้งานกับ Charging Case ด้วยแล้วเนี่ยฟังหมดชาร์จใหม่ฟังหมดชาร์จใหม่ได้ยาวนานสูงถึงเกือบ30 ชั่วโมงได้แถวนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเลขสเปคที่เขาเคลมมาไว้แต่ถ้าถามผมว่าผมใช้งานแล้วเนี่ยมันยาวนานขนาดนั้นไหมผมเองเนี่ยใช้งานเปิดหูฟังตัวนี้เนี่ย volume 100% แทบจะตลอดเวลานะครับผมมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นซึ่งผมใช้งานมาแล้วเนี่ยมันก็อยู่ประมาณที่ 3 ชั่วโมงกลางๆประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้อึดเวอร์นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ปกตินะครับคือผมเองก็ไม่ได้ฟังต่อเนื่องยาวนานอะไรขนาดนั้นบ่อยๆอยู่แล้วนะครับฟังสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ต้องเก็บแล้วนะครับก็ไม่ได้หมดระหว่างการฟังอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของการชาร์จครับอย่างที่บอกตัวนี้ไม่ได้รองรับการชาร์จแบบไร้สายแต่ก็ชาร์จผ่านสายเร็วเหมือนกันนะครับถ้าชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะชาร์จหูฟังผ่าน charging case ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับ part ของดีไซน์พ่วงถึงเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ไปด้วยเดี๋ยวมาดูใน part ของการเชื่อมต่อหน่อยดีกว่าตัวนี้เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับเวอร์ชัน 5.2 ซึ่งก็น่าจะเร็วใช้ได้เลยนะครับ ในวันนี้ผม test จากมือถือ vivo นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เปิดวางจำหน่ายพร้อมกันเลยคือ vivo X70 Series นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบสดๆ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ผมจะให้ดูตรงบลูทูธตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเปิดฝาแล้วคุณดูว่ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นแจ้งเตือนการเชื่อมต่อหรือยังนะครับ มาดูพร้อมกันครับ 1 2 3 นับเลยครับ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห นานเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่บลูทูธเวอร์ชัน5.2 นะครับ อีกทีดีกว่าไม่ชัวร์ปิดฝา ตัดการเชื่อมต่อ ปั๊บ โอเค แล้วไปครับ 1 2 3 ไฟสีเขียวติดแล้ว 1 2 โอเค เร็วแล้วนะครับ ขออีกทีหนึ่งครั้งที่ 3 make sure นะครับว่ามันจะเร็วประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะ ผมว่ามันก็ standard ทั่วๆไปนะเนี่ยบลูทูธเนี่ยอ่ะอีกทีนะครับ ไป 1 2 โอเค เร็วแล้วนะครับ ก็จะมีบางทีเร็วช้าสลับกันบ้างนะครับ ซึ่งจากการใช้งานจริงๆแล้วของผมเนี่ย บางทีมันก็อาจจะเร็ว บางทีมันก็อาจจะช้าแบบที่คุณเห็นเลยแบบนี้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่ากว่าจะเปิดฝาขึ้นมา กว่าจะหยิบออกมา กว่าจะใส่เข้าไปในหู มันก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้มีการเชื่อมต่อที่เจ๋งมากอันนึงนะครับเขาเรียกว่า Dual Transmission 2.0 นะครับ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถเชื่อมต่อหูฟังแบบข้างเดียวก็ได้นะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมากังวลว่าเฮ้ยข้างไหนยานแม่ข้างไหนต้องมาเป็นตัวลูกอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเลือกได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้สูงถึง 2 เครื่องพร้อมกันเจ๋งมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเชื่อมต่อเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูเรื่องของ codec หน่อยดีกว่า ตัวนี้รองรับ codec ประมาณ 3 อย่างนะครับ ตามเลขสเปคอะนะ ก็จะประกอบไปด้วย aptX Adaptive นะครับ ก็รองรับด้วยนะครับ แล้วก็มี AAC อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ Standard มาตรฐานคือ SBC นะครับ เดี๋ยวพามาดูใน part ของซอฟต์แวร์หน่อยดีกว่า จริงๆแล้วตัวนี้คุณไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ให้คุณทำการกดไปที่บลูทูธตรงนี้ค้างเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเข้าไปที่หน้าการตั้งค่า คุณจะเจอกับชื่อหูฟัง vivo TWS 2 ANC นะครับ คุณเข้าไปที่หน้าฟันเฟืองตรงนี้ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีหน้า setting ที่สามารถปรับตั้งค่าอะไรได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่น การตั้งค่า codec นะครับ คุณจะเปิดเสียง HD AAC ตัวนี้รองรับอย่างที่บอกไปเปิดปิดได้เลยนะครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงฟังก์ชันขั้นสูงนะครับ ก็สามารถ setting เรื่องของการแตะนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่คำว่าการแตะแน่ๆ เพราะว่าวิธีการออกคำสั่งของหูฟังตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะการบีบมากกว่า เพราะว่ามันจะแตะบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วถ้าจะแตะให้แม่นๆเนี่ย คุณก็ต้องเอานิ้วโป้งมาประคองเอาไว้แล้วก็แตะ แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บีบครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบีบนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับ โอเคดำเนินการแตะก็สามารถ setting ได้นะครับ ก็จะมีการ setting ที่เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ เห็นไหมคุณดูรูปดิ รูปมันยังเอานิ้วโป้งมาประคองแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าแตะไหมครับ ผมเรียกว่าบีบนะครับเอาโอเค เราน่าจะเคลียร์กันเรื่องแตะเรื่องบีบได้แล้วนะครับอ่ะตรงนี้คือปรับตั้งค่าได้นะครับ อย่างเช่น การบีบไปที่หูฟังซ้ายหรือขวา 2 ครั้ง คุณสามารถเซตได้ว่าจะเป็นเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้า หรือว่าไม่มีคำสั่งอะไร หรือว่าจะเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Google หรือว่า Siri อะไรแบบนี้ก็เรียกได้ หรือว่าการบีบหูฟังด้านซ้ายด้านขวาค้างเอาไว้เนี่ยก็เลือกได้เลยครับว่าจะเปิดปิดการตัดเสียงรบกวน เปิดปิดการรับเสียงภายนอก สลับการนั่นนู่นนี่ปรับตั้งค่าได้นะครับผมเอาค่า default เอาไว้แล้วกัน ส่วนฟังก์ชันที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบีบ 1 ครั้งนะครับก็จะเป็นการหยุดหรือว่าเล่นสื่อนะครับพวกเพลงต่างๆ อะไรแบบนี้ บีบ 1 ครั้งเป็นการรับสายเรียกเข้าก็มีนะครับบีบ 2 ครั้ง ปฏิเสธสายเรียกเข้า หรือว่ากำลังคุยสายอยู่แล้วบีบ 1 ครั้ง ก็จะเป็นการวางสาย อันนี้ก็มีมาให้ที่ไม่สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับและที่เจ๋งก็คือมันจะมีลักษณะการเลื่อนด้วยนะครับก็คือคุณเลื่อนแบบนี้เลยครับตามภาพวิธีการก็คือง่ายๆครับก็อย่างเงี้ยเลื่อนอย่างเงี้ยปั๊บเลื่อนลงก็จะเป็น volume down นะครับหรือว่าเอาเสียงลงเลื่อนขึ้นก็จะเป็น volume up อันนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ แล้วคุณก็สามารถกำหนดเองตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้มันมีคำสั่งหรือว่าไม่มีคำสั่งก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับโอเค เรื่องของคำสั่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นฟีเจอร์การตรวจหาหูฟังนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ในตัวหูฟังที่ถ้าคุณเปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับ เวลาคุณใส่เข้าไปปั๊บเพลงก็จะเล่น แล้วเวลาคุณถอดออกปั๊บเพลงก็จะหยุด ถอดข้างเดียวก็ได้นะครับ เพลงก็หยุดเหมือนกัน ถ้าคุณเปิดฟีเจอร์นี้ไว้มันก็จะสามารถใช้งานเซ็นเซอร์ตัวนี้ได้นะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นการควบคุมเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า ANC เนี่ย คุณอาจจะคุ้นชินกับคำว่า Active Noise Cancellation แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเขาใช้คำว่า Advanced Noise Cancellation นะครับ มัน Advanced ยังไงนะครับ คือเบื้องต้นคุณสามารถมา setting ได้ในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าจะบีบที่หูฟังที่บอกไปนะครับ บีบค้างเอาไว้ก็สามารถเข้าสู่โหมดต่างๆ ได้ มาดูโหมดรับเสียงภายนอกนะครับ อันนี้ปกติเลยคือโหมด Transparency นั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาไว้พูดคุยกับคนรอบข้าง หรือว่าไปเดินตามท้องถนนเดินตามตลาดอะไรเงี้ย ก็จะได้ยินเสียงรอบข้างด้วยนะครับ อันนี้เปิดใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาดูpart โหมดลดเสียงรบกวนดีกว่า ที่ผมบอกว่ามัน Advanced ยังไงนะครับ คือคุณสามารถที่จะปรับตั้งค่าเองได้แบบ manual นะครับ ก็เลือกเลยสูงทั่วไปเบา ถ้าเกิดว่าสูงสุดเนี่ยก็จะปรับไปที่ลบ 40 เดซิเบลเลยตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าบางทีคุณรู้สึกว่าอึดอัดไป แต่ผมบอกได้เลยครับว่าไม่อึดอัดเลยขณะผมเปิดสูงตลอดเวลานะ แล้วผมใส่เข้าไปในหูเนี่ย คือไม่อึดอัดเลยครับ มันเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอื้ออึงขนาดนั้นอะคือหูฟังบางตัวเนี่ยครับลบ 40 เดซิเบลเหมือนกัน แต่ว่ามันอื้ออึงมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือใส่แล้วสบายอยู่ แต่ว่าเสียงรอบข้างก็หายไปแล้ว ที่มัน advance จริงๆเนี่ยมันคือตรงนี้นะครับ นี่คือการปรับเอฟเฟกต์การตัดเสียงรบกวนอัตโนมัติ คือตัวหูฟังเนี่ยสามารถที่จะคำนวณได้ผ่านอัลกอริทึมนะครับว่าเฮ้ย ตอนนี้มันมีเสียงรบกวนมาก เราควรจะเปิดไปที่สุดเลยไหมลบ 40 เดซิเบลเลยไหมหรือว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันอยู่ในห้องเงียบๆ ไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรนอกจากแอร์ก็ปรับไปที่เบาแบบอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกลบสูงสุด 40 เดซิเบลโหดมากนะครับตรงนี้ผมลองแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลย และนี่ก็คือที่มาของชื่อเทคโนโลยีของเขานะครับ ANC Advanced Noise Cancellation แต่จริงๆชื่อเทคโนโลยีมันคือแบบนี้ครับ Smart Dynamic Noise Cancellation นี่คือชื่อเต็มของเขานะครับก็ตามชื่อเลย Smart คือฉลาดคิดเองได้ Dynamic ปรับขึ้นลงเองได้ noise cancellation ตามชื่อนะครับโอเค คุยกันถึงเรื่องนี้ประมาณนี้พอนะครับเอาเป็นว่ามันเก่งกาจเรื่องของการตัดเสียงรบกวนแบบอัจฉริยะ ถัดมาครับจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์เสียงหูฟังนะครับพอดีเลยพูดถึงเรื่องเสียงหน่อยดีกว่านะครับตัวนี้ปรับได้เป็นแบบนี้นะครับคือค่ามาตรฐาน default เลยโรงงานตั้งมาแบบนี้นะครับแต่คุณสามารถเพิ่มเป็นเสียงชัดก็คือย่านกลางนะครับเบสหนักแน่นอนย่านเบสอยู่แล้วเสียงสูงความชัดก็ตามชื่อเลยนะครับซึ่งคุณเห็นว่ามันเป็น preset มันไม่สามารถปรับแบบ equalizer แบบแยกเองได้นั่นนี่หรือว่าจะเป็นการตรวจจับเสียงที่เราได้ยินอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันจะเป็น preset แบบนี้ปรับได้แค่นี้เลย อันนี้ผมงงเหลือเกินว่าทำไมมันได้แค่นี้นะครับแต่เสียงที่ได้แบบมาตรฐานเลยครับที่มาจากโรงงานเนี่ยผมว่าเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ผมขอเล่าให้ฟังแบบใน part ชาวบ้านแล้วกันนะครับต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ audiophile นะครับไม่ใช่แบบโอ้โหเทพเจ้าดาวเหนือเรื่องของเสียงนะ อันดับแรกเลยครับถ้าคุณใส่หูฟังเข้าไปปั๊บแล้วคุณเปิดเพลงเล่นเนี่ยคุณต้องเปิดเพลงประมาณ volume สัก 100%กำลังดี <laughs> ผมเองเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเสียงดังนะครับแล้วผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ยเสียงมันเบามากเลยนะครับคือเปิด 100%แล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับ 70-80%ของหลาย ๆ แบรนด์คือแบบเอ๊ะทำไมนะ ซึ่งมันมีเหตุผลนะครับที่เสียงมันเบานะครับเป็นเพราะว่าความต้านทานเนี่ยอาจจะต่ำนะครับแล้วก็เรื่องของความไวเนี่ยตัวนี้มันก็ค่อนข้างต่ำเหมือนกัน มันก็เลยส่งผลให้เรื่องของกำลังขับเนี่ยมันอาจจะต้องสูงหน่อยนะครับก็เลยส่งผลให้ถ้าเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกำลังขับมันอาจจะไม่พอนะครับมันก็เลยทำให้เสียงที่ได้ออกมาเบา แต่ว่าด้วยเหตุผลทางเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เรื่องของเสียงเนี่ยออกมาดีนะครับอันนี้ใครเชี่ยวชาญบอกผมนิดนึงมันเกี่ยวกับเรื่องความต้านทานเกี่ยวกับเรื่องของกำลังขับอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมรับประกันเลยว่าเสียงที่ได้เนี่ยดีจริงๆครับทุกย่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำผมขอพูดง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นย่านกลางย่านสูงเสียงกลางนี่โอ้โหคมชัดใสมากนะครับเสียงสูงก็เช่นเดียวกันไม่มีความแตกพร่าไม่มีความแสบหูฟังได้แบบสบายๆยาวๆเต็มที่เลยนะครับ volume 100%เนี่ยยังไม่แสบหูเลยสบายๆมากๆนะครับแล้วก็เสียงต่ำเนี่ยจะเด่นที่สุดเลยตัวนี้เนี่ยเน้นเบสมากๆนะครับเห็นเขาว่าเป็น mega bass เลยนะครับด้วย Dynamic Driver ขนาด 12.2 มิลลิเมตรนะครับแล้ว Diaphragm ของเขาเนี่ยเป็น Carbon Fiber Composite Diaphragm นะครับซึ่งไอ้ Carbon Fiber Composite ตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันนั้นคือ 1 น้ำหนักมันเบาครับแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็เรื่องของความสามารถในการรับความถี่ต่างๆเนี่ยมันทำได้เก่งมากนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้เบสมันอาจจะจัดเต็มมากนะครับเบสจะเด่นที่สุดเลยสำหรับตัวนี้แต่ถ้าถามว่ามันตึบตับขนาดนั้นไหม มันแบบมี Impact ขนาดนั้นไหมแบบฟังแล้วอยากจะโยกหัวตามเลยไหมเนี่ยผมว่ามันยังไม่ขนาดนั้นนะครับแต่เบสมานุ่มมาลึกนะครับเบสลงไปต่ำๆนี่ก็ยังได้ยินอยู่เลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจแต่ถามว่าฟังสนุกไหมยังไม่ถึงกับโยกหัวนะครับแนวเพลงที่เหมาะก็อาจจะเป็นอะคูสติกนะครับก็ได้จริงๆมันฟังได้หลายแนวเลยนะจะเป็นแบบ Polycat ก็ได้ป๊อปก็ได้ K-pop หลายๆเพลงก็ยังได้อยู่ถ้าเปรียบเทียบผมฟังบ่อยพวกเกาหลีเนี่ยก็จะเป็น IU นะครับอันเนี้ยเหมาะมากนะครับหรือว่า Blackpink ก็ยังพอได้นะ Red Velvet ก็ยังพอได้เพลงประกอบซีรีส์อะไรเงี้ยผมว่าได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะให้แบบเหมาะสุดก็น่าจะเป็นพวก IU Acoustic หน่อยๆอะไรเงี้ยน่าจะ work นะครับแต่ถ้าจะเน้นเบส EDM แบบร็อกจัดๆเลยนะครับแบบพังหรือว่าต้องการความตึบๆจริงๆเนี่ยหมอลำอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่สุดขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามาลองปรับดูแล้วกันเบื้องต้นนะครับในเอฟเฟกต์เสียงหูฟังนะปรับได้นะครับอันนี้โหคุยเรื่องเสียงยาวเลยขนาดไม่ได้ audiophile แต่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ part ถัดมาครับเป็น part ของการค้นหาหูฟังตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะระบุเป็นแบบแผนที่แบบนี้ได้ซึ่งมันก็อ้างอิงตามสมาร์ทโฟนนั่นแหละครับอย่างที่บอกคือมันก็เชื่อมต่อกันผ่านระยะสัญญาณบลูทูธนะครับมันก็อยู่ใน range 10 เมตรนั่นเองนะครับคุณสามารถดูแผนที่นั่นนู่นนี่ได้เลยแล้วก็สามารถค้นหาผ่านเสียงได้ด้วยนะครับซึ่งเสียงที่ได้มันก็ดังประมาณนี้ ได้ยินไหมครับ มันก็ดังแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับคือถ้าอยู่ในห้องเงียบๆมันได้ยินอยู่แล้วนะครับ พอได้นะครับพอได้ แต่ผมว่าก็ไม่ได้ดังเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะใช้หาได้เบื้องต้นนะครับบางทีอาจจะเผลอวางไว้อะไรอย่างนี้แล้วไม่รู้นะครับแต่ถ้าแบตหมดอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเป็นว่ามีมาให้เหมือนกันนะครับสำหรับการค้นหาหูฟังอะเนาะแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดนี้คุณสามารถมาดูได้ใน part อื่นๆของฟีเจอร์ตรงนี้นะครับมันก็จะมีสอนการใช้งานทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยคุณสามารถมาดูได้นะเนี่ยการควบคุมส่วนหูฟังนะครับการเลื่อนเพื่อเพิ่มปรับระดับเสียงตรวจหาหูฟังอะไรอย่างนี้เอฟเฟกต์การตัดเสียงนั่นนู่นนี่การควบคุมเสียงรบกวนต่างๆนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อแบบคู่ตัวนี้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สูงสุด2เครื่องอย่างที่บอกนะครับด้วย Dual Transmission 2.0 นั่นเองแล้วก็อะไรเนี่ยค้นหาหูฟังเห็นไหมปกติที่ผมพูดไปหมดแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอ่านได้โอเคหลักๆแล้วอย่างที่บอกครับมันไม่ได้มีซอฟต์แวร์อะไรมากมายนะครับไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มก็น่าจะปรับได้ประมาณนี้แล้วก็มาคุยถึงเรื่องของไมโครโฟนหน่อยดีกว่านะครับตัวนี้มีไมโครโฟนทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับต่อ1ข้างนะด้านล่างตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับที่เป็น beamforming นะครับสำหรับรับเสียงที่เราพูดนะครับแล้วก็อีก1ตัวด้านในที่อยู่ด้านในหูฟังนะครับที่สำหรับแยกเสียงรบกวนนะครับก็มีด้วยกัน3ตัวทำงานแบบนี้นะครับอย่างละข้างข้างละ3ตัวอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งเสียงไมโครโฟนที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจัดๆเลยดีกว่านะครับข้างถนนเลยแบบมีรถสัญจรไปมาเดี๋ยวดูว่ารอดไหมไปดูกันครับไป
เอาละครับนี่คือการทดสอบเสียงไมโครโฟนนะครับของตัวหูฟัง vivo TWS 2 ANC ครับแต่ว่าเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่ได้จากนี่เลยสมาร์ทโฟน vivo X70 Pro 5G นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าผมลองสลับนะครับเปลี่ยนให้เป็น หูฟัง ปั๊บ ตอนนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นหูฟังบลูทูธแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าในสถานการณ์ที่แบบอย่างนี้ครับ โอ้โห รถเพียบเลยนะครับ การจราจรค่อนข้างจอแจแบบนี้ เสียงไมโครโฟนที่ได้เป็นอย่างไรใช้ได้หรือไม่ ผมบอกได้เลยว่าไมค์โคตรชัดนะครับ คือชัดสู้กับตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะ ใช้พูดคุยได้แบบสบายๆในสถานการณ์แบบเนี้ย ชิลเลยนะครับ แล้วก็ ผมจะลองตัดสลับให้ดูดีกว่านะครับ เสียงที่ได้จากกล้อง ดูว่าสถานการณ์มันย่ำแย่จริงๆนะครับ คือ environment แบบป่วนมาก ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกด้วย <laughs> โอ้ ผมว่าผมเปียกแน่เลยรอบนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร หูฟังเรากันน้ำ IP54 แต่ก็ไม่ได้ว่าลุยฝนได้นะครับ เดี๋ยว น่าจะเห็นคุณภาพเสียงกันแล้วนะครับ ว่ามัน สามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจ เน้นสายคุยสายพูดเลย ตกจริงนะ <laughs> น่าตอบโจทย์ผมลงในสะพานลอยดีกว่าอ่ะประมาณนี้ครับ เสียงไมโครโฟนที่ได้ทดสอบกันแบบเรียวๆนะครับ น่าจะถูกใจกัน ไปแล้วครับทุกคน ไปเจอกันในสตูดิโออีกทีนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงที่ได้จากไมโครโฟนของตัวนี้ เอาไปตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาใน part ถัดไปเลยดีกว่าครับ คือเรื่องของ latency ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับว่า low latency 88 millisec สาย gaming แม่ พูดถึง gaming ก็แอบแบบอยากจะลองเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานทั่วไป อย่างเช่นการดู YouTube Netflix อะไรแบบนี้ ตัวแอปมันจะมีการ sync ภาพให้ตรงกับเสียงให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหูฟังอะไรก็ตามไม่มี delay ภาพตรงกับเสียงอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นการเล่นเกมมันไม่มีการช่วย เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูดีกว่านะครับ ผ่านตัวนี้เลยสมาร์ทโฟนของ vivo X70 Series นี่แหละครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะ low latency ขนาดนั้นไหม ไปดูกันครับ ไป และนั่นแหละครับคือ low latency 88 millisec <laughs> ให้ภาพมันเล่าเรื่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปดีกว่านะครับว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างในราคา 2,999 บาทนะครับ เรื่องแรกเรื่องเสียงครับ ตัวนี้เป็นหูฟังที่เสียงมีคุณภาพใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า มันแอบเบาไปหน่อยสำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่ชอบฟังเสียงดังๆนะครับ อาจจะไม่ได้ถูกใจมากนัก แต่ว่าเนื้อเสียงดีจริงๆนะครับ ถ้าใครที่เป็นสาย Audio File นะครับ น่าจะชอบตัวนี้เพราะว่าเสียงมันก็ค่อนข้างแฟลตมันไปได้ทุกแนวเลยนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะชอบ เด่นที่สุดคือเบส เบสนุ่มลึกนะครับ ไปลึกแล้วก็มี Impact ประมาณนึงนะครับ ให้คุณรู้สึกได้ถึงเบส ใครที่ชอบฟังเบสเยอะๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่ชาญฉลาดนะครับ สามารถที่จะ Dynamic คิดเองได้แบบ smart นะครับ อันนี้ผมชื่นชมเลยที่ในราคาแค่นี้มีมาให้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของความเบาบางใส่สบายอะไรแบบนี้แหละครับ ที่มันใส่สบายกว่า In-ear หลายตัวที่ในราคาเดียวกันนะครับ บางตัวใส่แล้วอึดอัดมากตัวนี้ด้วยเทคโนโลยีการผลิตของเขานะครับ บวกกับ ANC ที่ชาญฉลาดเนี่ย มันทำให้คุณใส่หูฟังแบบนี้ได้แบบสบายจริงๆนะครับ เรื่องการกันน้ำ IP54 ก็ปกติทั่วๆไปนะครับ เรื่องของ latency ก็ ประมาณนั้นแล้วกัน น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดอะไรก็ได้ แล้วแต่จะกดแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจจะซื้อตัวนี้ กดไปได้ที่ลิงก์ใน description หรือว่าคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ จะถือเป็นการสนับสนุนช่องของผม ช่องของเราทีมงานทุกคนไปอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ไว้เจอกันดีกว่า see you again นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ หลังจากซื้อไปแล้วว่าเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่าคุยกันได้นะครับ ไว้เจอกัน see you again บ๊ายบายครับ <laughs> สวัสดีครับ